ฉันรู้ตัว ว่าเธอคงไม่ให้อภัย
ผมยังไม่กลับ
นี่ อย่าเข้ามานะนี่ อย่าคิดแก้แค้นพี่ระวีด้วยวิธีต่ำช้าแบบนี้นะ ไป
โถ่เอ้ยเด็กบ้าเอ้ย นี่
ปล่อยฉันนะนี่
ปล่อยไม่ได้ นี่หยุดนะพิมิกา
ไม่ฉันไม่หยุดปล่อยนะ
อย่าทำเรื่องไม่เป็นเรื่องให้มันเป็นเรื่องได้ไหมจะเด็กเลี้ยงแกะฮะ
ช่วยด้วย
ไอ้
ช่วยด้วยค่ะ
เฮ้ยฉุดข้านี่หว่า
ปล่อยนะ
หยุดนะ ถ้าไม่หยุดฉันจูบเธอจริงนะ
ผัวเมียกันนี่หว่า ไม่เห็นขัดขืนกันสักหน่อยเลย แหม ที่หนูเจอไม้เนี้ย ละพยศเลยนะ
อย่าคิดจะหนีอีกไหม
คุณมันฉวยโอกาส
ฉันทำตบตาไอ้สองคนนั้น แล้วก็ไม่เห็นเธอขัดขืน นี่จะรอให้ฉันจูบจริงๆใช่ไหม ไอ้เลว
อย่ามาด่าฉันนะ
ฉันด่าเพื่อนพี่ชายเธอไม่เห็นหรือไงมันขับรถผ่านเราไปแล้วไปขึ้นรถเรา
ทำไมคุณต้องขับรถตามพี่หมูด้วย
ก็ไอ้หมูไอ้หมาไอ้โจแล้วก็นางแต๋วเนี่ยมันไม่เห็นมีใครแปลกใจสักคนตอนที่เราบอกว่าพี่ชายเธอหายตัวไป แสดงว่าพวกมันรู้เรื่องพี่ชายเธอ พวกมันเอาพี่ชายเธอกับน้องสาวฉันไปซ่อน
คุณจะทำอะไรพวกเขา
เดี๋ยวก็รู้
ไอ้หมาบ้าน่าดิ ต่อยฉันจนปากแตกเลยดูดิ
ฉันก็เหมือนกันโดนฝ่ามือพี่คาบจิ้มหน้าผากดูสากะโหลกฉันแทบปรี
มันขู่ด้วยนะว่าถ้าเกิดจับได้ว่าพวกเราปิดบังพวกเราลำบากแน่ๆและฉันว่าพวกมันเอาจริงนะเว้ย
ไม่นะฉันยังไม่อยากลำบากอะไรทั้งสิ้น
โอ้ย
ฉันเพิ่งได้กิ๊กใหม่ด้วยจะทำยังไงดี จะทำยังไง
เราก็ยืนกระต่ายขาเดียวไม่รู้ไม่เห็นไม่รับสักอย่างอ่ะ เดี๋ยวมันคงเลิกลาไปเองแหละ
หน้ามันโหดอย่างกับวิญญาณล็อกไวเลอร์เข้าสิงถ้ามันจับได้ว่าโกหกอ่ะมันต้องฆ่าข่มขืนฉัน
เฮ้ยอย่าดัดจริตนักเลย ไอ้บ้านั่นมันต้องเป็นมาเฟียแน่ๆมันต้องมีแฟรนไชส์ซุ้มมือปืนแน่ๆ
มันจะฆ่าพวกเราไหมเนี่ย มันจะฆ่าพวกเราไหม
ใช่
เฮ้ย
ฉันจะฆ่าพวกแกทุกคนด้วยมือของฉันเอง โดยไม่ต้องพึ่งมือปืนจากซุ่มไหนทั้งนั้น
หนูยังไม่อยากตายอย่าฆ่ากันเลยนะคะพวกแกไม่แกช่วยหนูด้วย
ถอยไปลงตรงนั้น ถอยไป
แกยกมือสิยกมือ
อย่ายิงเขานะ
ก็ได้ ถ้า
อะไรคะอุทัยยอมทุกอย่างค่ะ
หุบปาก ฉันจะไม่ทำอะไรพวกแก ถ้าพวกแกยอมพูดความจริงออกมาให้หมด
พูดสิคะ พูดออกมาให้หมดพี่หมูพี่อุทัยพี่สุรทิน
พูด ฉันแค่อยากรู้ว่าไอ้ละวีมันพาน้องสาวฉันไปไว้ที่ไหน
พูดแล้วค่ะ
อ่าเฮ้ยตั๋วเครื่องบินที่แกฝากซื้อ
ตั๋วเครื่องบิน นี่ นี่มัน
มันไปนิวยอร์กมันฝันอยากไปที่นั่นมานานแล้วตั้งแต่พ่อแม่ยังอยู่
โอ้ พี่วี
แล้วยังไงอีก
นี่กุญแจรถ แล้วก็นี่ค่าจ้างคนขับรถ เอาไปส่งให้พ่อเลี้ยงสลันพี่ชายนุชที่ไร่แสงตะวันนะ
ได้
ขอบใจนะเว้ยทิน
อืมไม่เป็นไรว่ะ
ยินดีด้วยนะครับผมขอให้มีความสุขครับ
ขอบคุณค่ะ
รีบไปกันเถอะนุสลา
มันบังอาจแต่งงานกันด้วยเหรอ ไอ้ละวี ฉันจะจับแกมาสับเป็นชิ้น
ละวีมันมันมันไม่ได้แต่งนะคะ คนที่แต่งกับนุสลาน่ะชื่อวีระต่างหาก
ๆอะไรนะ วีระ ไอ้วีระมันเป็นใคร
ก็แฟนนุสลาสิ
ไอ้วีระมันพานุสลาไปไว้ที่ไหน
ยินดีด้วยนะวีระนุสลา
นายก็เช่นกันนะ แล้วขอบใจมากที่เป็นพ่อสื่อให้เรา
โชคดีนะระวี
โชคดีเช่นกันนะนุสลา
ไปกันเถอะค่ะที่รัก ไปแล้วนะ
บ๊ายบาย
ไปแล้ว
โชคดีนะครับ
โชคดีครับ อืม
เฮ้ยโชคดีเพื่อน
เออโชคดี
เน่เน่เน่แล้วก็อย่าลืมโทรหากันบ้างนะเว้ย
เออแน่นอนอยู่แล้ววีขอให้ประสบความสำเร็จเออ
เออ เออเน่เน่เน่มากไปมากไปเฮ้ยไปเฮ้ยวีเดี๋ยวไม่ทัน
เออ ไปแล้วนะ
เออโชคดี
บ๊ายบาย พ่อเลี้ยงหน้ามึงเหย่เลย แกทำอะไรฉันไม่ได้แล้วเว้ย
น้องสาวคุณน่ะไม่ได้ไปกับพี่ชายฉัน คุณนุสราเนี่ยไปออสเตรเลียกับนายวีระตั้งหาก
ไอ้วีระมันเป็นใครเธอรู้จักมันใช่ไหม
ไม่รู้จัก แต่พี่ระวีเนี่ยเคยพูดถึงเขาครั้งหนึ่ง เขาทำงานอยู่ที่ไร่ของพ่อเลี้ยงที่น้ำไม
พวกมันทุกคนต้องถูกลงโทษ
ตกลงในเราก็รู้กันแล้วนะว่าพี่ชายฉันไม่ได้พาน้องสาวคุณหนี เพราะฉะนั้นอย่าไปทำอะไรเขา
แต่มันรู้เห็นเป็นใจ มันหลอกทุกคนว่ามันชอบกันนุสลา มันเป็นพ่อสื่อ ยังไงมันก็ผิดวันยังค่ำ
อ้าว แบบนี้คุณก็พาลนะสิ น้องสาวคุณโตแล้วนะ ถึงไม่มีพี่ชายฉันเป็นพ่อสื่อให้เนี่ยพวกเขาก็รักกันได้
เงียบนะ
ไม่เงียบ
โง่ ถูกมันทิ้งให้ลำบากแล้วยังปกป้องมัน
ทำไมคุณไม่โทษตัวเองบ้าง น้องสาวคุณน่ะอาจจะกลัวว่าจะถูกคุณกีดกันความรัก เพราะเธอรู้ว่าถ้าคุณรู้แบบนี้เนี่ยความรักของเธอจะไม่สมหวัง เพราะคุณเกลียดคนจน
ไม่ต้องมาออกความเห็น
ฉันก็หมดความเห็นแล้ว เราแยกกันตรงนี้ ฉันจะกลับบ้าน
อย่ามาอวดดี มากับฉันต้องกลับกับฉัน
พ่อแม่ฉันตายแล้ว ปู่ของฉันก็ตายแล้ว คุณมันก็แค่อันธพาลห่วงย่า ไม่มีสิทธิ์มาออกคำสั่งกับฉัน
ไปเลย ไปก็ไปไป ไปมาตลอดแล้วกัน จะขึ้นหรือไม่ขึ้น
ฉันรู้ตัว ว่าเธอคงไม่ให้อภัยผิด